คุณเป็นคนติดเหล้าหรือไม่ มาเช็คอาการกัน แต่ก่อนจะไปเช็คฝากกดหัวใจและกดติดตามมาด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากสสส Checklist อาการติดเหล้า ดื่มมากขึ้นเพื่อให้เมาเท่าเดิม มีอาการลงแดงเมื่อไม่ได้ดื่ม ติดลมและดื่มนานกว่าที่ตั้งใจ พยายามลดหรือเลิกหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดื่ม เสียงานหรือผิดนัดจากอาการมึนเมา ยังคงดื่มทั้งๆที่รู้ว่าจะเกิดผลเสีย เช็คของตัวเองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูคนในงานกันดีกว่าว่าจะได้กันสักกี่ข้อ
มันบ่มีแล้วครับ
มีทั้งหมด 3 ข้อค่ะ
ได้0คะแนนค่ะ
ได้0คะแนนค่ะ
ถ้าได้น้อยกว่า 3 ข้อ ยังถือว่าอยู่ในระดับเสี่ยง ที่มีผลต่อสุขภาพและจิตใจ แต่ยังสามารถหยุดหรือเลิกดื่มได้ด้วยตัวเอง ถ้าได้มากกว่า 3 ข้อ ถือว่ามีภาวะติดเหล้าเป็นระดับอันตราย ควรรีบพบแพทย์เพื่อปรึกษาและรักษานะคะ หรือสามารถติดต่อศูนย์ปรึกษาปัญหาสุราได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลย ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วก็ขอเชิญทุกคนนะคะ มาร่วมกันงดเหล้าเข้าพรรษาเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณเองนะคะ